อื้อหือ อยู่สิครับ อยู่สิครับ อยู่ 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 รอมานานแล้วใช่ไหม ไม่แห้วแล้วนะจ๊ะวันนี้ ไซส์สวยๆจ้า นึกว่าไม่ได้อัด ไซส์สวยๆนะ trophy เลยจ้ะ trophy เลย พี่เขารออยู่พักหนึ่งแล้วมั้ง